โอเคฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft กันนะฮะ แต่ว่า คลิปจะเสียงดังเหี้ยๆเลยบอกไว้ก่อน โอเค ก็สำหรับใครนะที่หนวกหูก็แนะนำให้เอ่อปิดคลิปนี้ไปก่อนนะ ผมจะเริ่มนับหนึ่ง สอง สาม โอ้โหเหี้ยแม่งเสียงโคตรดัง โอเค ตอนนี้เรามาแล้วนะ กูชักจะทนไม่ไหวแล้วนะ มึงมานี่ อืม โอ้เสียงโคตรดังไอ้เหี้ยตะกี้เออ โอ้ มานี่ เรามาเผาเนื้อกันหน่อยดีกว่า โอ้ ไปฮะ ลงเหมืองกันเนี่ย อ๋อ อ๋อ
A few moments later.
เฮ้ย ซอมบี้ไอ้เหี้ย เจอถ่านอีกแล้ว แต่ไม่เจอเหล็กเลย เฮ้ย ไดมอนด์ ก็เหี้ยแล้ว เออ เฮ้ย อ๋อ ท็อตหมดแล้ว เจอทรายแล้ว ว้าว นี่มันเหมืองใหญ่ เจ๋งเป้งไปเลย โอเค จะว่าไปนี่เราก็เล่นมานานแล้วนะกูยังไม่เจอเหล็กเลย สักก้อนก็ยังดีนะเหล็กอะ คือคือกูไม่เห็นได้ไงวะ ไอ้เหี้ยแม่งมหัศจรรย์ โอ้ย นี่ไงเหล็ก ใช่ไหม ใช่แน่ๆอืมหืมก้อนเดียวซะด้วย สักก้อนก็ยังดีนะเหล็กอะ เฮ้ยรังคริสตัลนี่หว่า โว้ว creeper เว้ย โอเค ฝันดีนะทุกคน ขอให้นอนหลับ เฮ้ย หมู่บ้านจริงด้วย โอ้ เปล่าไม่มีอะไร นะปิดมึงขังกูทำไมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเหี้ย อยาอยา
Later.
โอ้ เสียงโคตรดัง โอ้แล้วเสียงมังกรแบบ <laughs> นี่ใส่หูฟังอะนะ โอ้ โดน เออ ตาย โอเค ตอนนี้ทุกอย่างจบลงแล้ว หายไปตั้งสองเดือน ไม่มีอะไรมากฮะ แค่ขี้เกียจ